สวัสดีครับอยู่ผม notesecret นะครับ ก็ เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights 2 นะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะครับ คือ ตอนแรกตั้งใจว่าจะกลับมาทำคลิปแหละ แต่ว่าพอดี มันมีงานยุ่งๆนะครับผมในเดือนที่แล้วนะครับ ผมก็เลย ไม่ทำอะไรเลยนะครับ พักผ่อนนะครับ ก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยที่จริงผม <coughs> มันจะมีไอ้บททดสอบอัศวินเนาะ ชั้น 21 นะครับ ผมเพิ่งมารู้ว่า ผมไม่เคยทำ เมื่อเหลืออีกประมาณสัก 2-3 วันที่แล้ว เอ้ยก่อนที่มันจะหมดอ่ะ ก่อนที่จะอัพ patch ก่อนที่จะอะไรเงี้ย ผมก็เลยงั้นก็ไม่ทันแล้วแหละ ไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับ พอดี patch ใหม่ มา มีชั้นที่ 22 โผล่มานะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะว่าชั้นที่ 21 เนี่ยทำไปหรือยังนะครับ ห้วงอเวจี ชั้น 21 เดี๋ยวผม search ก่อน <laughs> ห้วงอเวจี ชั้นที่ 21 ก็น่าจะยังไม่ได้ทำเหมือนกันใช่ไหม อ๋อทำแล้ว โอเค อ่ะตอนนี้ก็มาถึงชั้นที่ 22 แล้วนะครับ พอดี 22 เนี่ย ใช้เวลานิดนึงนะครับผมแต่ว่าผมก็เพิ่งเล่น เมื่อวานนี้นะครับ ตอนแรกผม ไม่รู้เนี่ยว่ามันมีไอ้ ชั้นที่ 22 มานะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเราต้องใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ Mastery ก่อนนะครับผม Mastery เนี่ย ผมปรับเป็นพิสัยไกล นะครับผมแล้วก็ skill หมู่นะครับ เนื่องจาก ตัว damage หลักที่เราใช้จะเป็น skill หมู่แล้วก็พิสัยไกลนะครับ แน่นอนจะมี 2 ตัวตอนนี้ก็คือมิเลียกับ ยอนฮีนะครับ ของผมนี่ยอนฮีจะเป็น damage หลักเนาะแล้วก็มิเลียจะเป็น damage รองนะครับ เพราะว่ามิเลียผมเลเวลน้อยนะครับ ถ้าใครมี มิเลียที่เลเวล55 หรือ 60 เนี่ย ผม มั่นใจเลยว่าทุกท่านน่าจะพอ ผ่านได้ไม่ยากนะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่ใช้ยอนฮีเป็น damage หลักแบบผมเนี่ย คุณอาจจะต้องมาเน้นทำ codex พลังโจมตีสักนิดนึงนะครับ ซึ่งไอ้นิดนึงเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่นิดหรอกนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู codex ก่อน codex พลังโจมตีนะครับ ตอนนี้ 1051 นะครับผม พลังป้องกัน 2,477 นะครับ แล้วก็มีพลังโจมตีอีก 2% ประมาณนี้นะครับ แต่ เราจะดูแค่ตรงนี้ไม่ได้นะครับผม เราจะต้องมาดู ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่บวกพลังโจมตีหลักๆเลยนะครับผมก็คืออุปกรณ์เฉพาะนะครับ นี่เลยนะครับ คุณมาดูที่เหรียญกิกันเทอุสนะครับถ้าใครยังไม่ได้ทำนะครับผมแนะนำว่า คุณควรมาทำตรงนี้ก่อนทำแบบเฉยๆอ่ะคราฟขึ้นมาเฉยๆเลยไม่ต้องตีบวกก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมขาดแค่อันเดียวก็คือขาดแทโอนะครับนอกนั้นผม ครบหมดแล้วเนาะเนี่ยขาดแค่ของแทโอนะครับอีกอันนึงที่ควรทำนะครับรองลงมาจากเหรียญทองของกิกันเทอุสนะครับก็คือ อันนี้นะครับผม กำไลข้อมือของชาลีออสนะครับ อันนี้ผมก็ทำไป9อันแหละเนาะ9/15นะครับ อันนี้เป็นอันรองนะครับที่จริง ผมแนะนำว่าก็แนะนำเลยก็คือทำเหรียญก่อน ให้ ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนนะครับอันเนี้ยผลรวมบัฟนะครับ เรามาดูที่พลังโจมตีนะครับพลังโจมตีของผมก็คือ828นะครับผม อันนี้สำคัญนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับสมุดภาพพัฒนาอุปกรณ์นะครับผม สมุดภาพพัฒนาอุปกรณ์เนี่ยที่จริง ผมเพิ่งทำไปได้อันเดียวนะครับก็คือ อันเนี้ยที่หมวกพลังโจมตี 2% นะครับเป็นบทเพลงของเราอัศวิน part ที่1นี่เลยนะครับ นอกนั้นยังไม่เสร็จนะครับผมถ้ามันไม่เสร็จมันก็ยัง ไม่ได้อะไรนะเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่เสร็จขาดแค่ชิ้นเดียวเนี้ยก็ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับสมุดภาพสัตว์เลี้ยงนะครับสมุดภาพสัตว์เลี้ยงเนี่ยอันเนี้ยมัน บังคับกันไม่ได้เนาะอันนี้ของผมให้ดูแล้วกันคือพลังโจมตี 6% นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราพอที่จะทำได้นะครับผม เนี่ยผลรวมบัฟอันนี้นะครับ ที่ให้มาอัพเวลนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูกลุ่มที่สมบูรณ์เนาะ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับถ้าคุณทำถึงเวล8ทุกตัวนะครับ คุณก็จะได้พลังโจมตี300นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ ผมจะทำขั้น5ไว้ ก็จะได้ประมาณ200นะครับผม ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ขั้น5หมดนะครับ ยกเว้นตัวที่ผมยังไม่ปลดล็อกนะก็จะไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมหลักๆเลยก็ให้ดูที่4อย่างนี้นะครับ อัศวินนะครับอุปกรณ์นะครับแล้วก็พัฒนาสัตว์เลี้ยงนะครับผม ส่วนพวกสมบัติพวกอะไรพวกนี้ผมว่าอันนี้ มันอยู่ที่ดวงของคุณแล้วก็อยู่ที่ว่าคุณคราฟหรือเปล่าเนาะบางคนเอามาไม่ได้คราฟนะบางคนคราฟแค่เป็นสีเหลืองแล้วก็ย่อยทิ้ง หรืออะไรประมาณนี้นะแต่ที่จริงมันจำเป็นนะครับพวก stat หลักๆอย่างพวกพลังโจมตีอย่างเงี้ยผมจะ เขาเรียกว่าไงผมจะให้ความสำคัญกับมันมากที่สุดนะครับผมพวกพลังโจมตีพลังป้องกันเนี่ยผมจะให้ ค่ามันเยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็น base ของทุกๆอย่างเนาะ อันนี้ผมไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่ทุกเกมก็เป็นแบบนี้นะครับคือ ไม่ว่าจะความแรง skill ไม่ว่าจะอะไรพวกนี้ หลักๆเลยคือมาจากพลังโจมตีนะครับถ้าพลังโจมตีเราแน่นทุกอย่างมันก็จะ ดีตามนะครับผม อ่ะ โอเค เรามาดู ชั้นนี้กันดีกว่านะครับ อ่ะ ให้ดูตัวละครที่ผมใช้ก่อนละกันนะครับ ตัวแรกที่เราจะต้องใส่มาเลยนะครับนั่นก็คือสกอตนะครับผมสกอตแดงบวกนะครับ สกอตแดงบวกเนี่ยจะมีผล ช่วยในเรื่องของการทำให้เลือด ไม่ไหลนะครับผมคือห้ามเลือดไหลนั่นเองนะครับสกอตเนี่ยผมจะใช้เป็นเซตเพิ่ม level skill เนาะแล้วก็มี ประดับ ลดเกราะนะครับผม3ชิ้นเป็นจันทรา3ชิ้นนะครับแล้วก็เป็น แหวนแห่งเวลาที่ย้อนกลับ1อันนะครับก็คือเอามาลดเกราะประมาณสัก 15% นะครับอันนี้ 10% เนาะ3ชิ้นเนี่ย 10% แล้วก็ชิ้นนี้อีก 5% นะครับ ของรักนี่ผมเน้นเป็น damage นะครับเพราะว่า เราจำเป็นที่จะต้องการ <laughs> damage เป็นอย่างมากนะครับ damage ผมขาด ตัวต่อไปเป็นวาเนซ่านะครับวาเนซ่าผมใช้เพิ่ม level skill นะครับลดแล้วก็เร่งเวลา2ชิ้นนะครับ มีไร้กำลัง2ชิ้นนะครับไร้กำลังเนี่ยผมเอามา ป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายใช้ skill เนาะเพราะว่าถ้ามันใช้ skill แล้วบางตัวที่ใช้ skill มันเป็น ไร้พ่ายนะครับซึ่งมันไม่โดน damage เรา เพราะฉะนั้นก็คือป้องกันไว้ก่อนเลยก็คือไม่ให้มันใช้ไปเลยดีกว่านะครับ อุปกรณ์ก็แน่นอนนะครับเป็น ของ S นะครับ damage เหมือนกัน แล้วก็มีเกราะนะครับเกราะผู้นำแห่งแสงเทพเจ้านะครับอันนี้เอามาเพิ่มพลังโจมตีให้ ตัวที่พลังโจมตีเยอะที่สุดในทีมนะครับ ก็คือเพิ่มให้ยอนฮีนั่นเอง เนี่ยอันนี้พลังโจมตี 32,000 เนาะ เนี่ย 33,000นะครับเนี่ยยอนฮี 45,000นะครับยอนฮีเป็น damage หลักนะครับยอนฮีผมจะใช้เป็น เซตที่เพิ่มพลังโจมตีเลยนะครับผมมีสร้อยของยอนฮีเองนะครับแล้วก็มีออฟใหม่นะครับคือออฟสร้อยไอรีนนะครับผมเอาสร้อยไอรีน3อันมาทำนะครับคุณจะได้เพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้นอีก 10% ด้วยนะครับใช้คู่กับต่างหู S ได้นะครับผม ส่วนสร้อยคอยอนฮีก็เอาไว้ตีหมู่เนาะ ประดับอีกอันก็คือแหวนก็เป็นแหวนคินะครับ ออฟนะครับอุปกรณ์เฉพาะดิอุปกรณ์เฉพาะก็ทำมาด้วยนะครับผมของยอนฮีนะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้แก่ตนเอง 12% นะครับเช่นเดียวกับมีเลียนะครับแต่มีเลียจะ เป็น damage รองเนาะเพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็นเซตครินะครับผม มีเกาะเทพทั้งคู่นะครับส่วนมีเลียผมจะใช้เป็นสร้อยไอรีนเนาะต่างหู S นะครับออฟเป็นออฟคินะครับแหวนก็เป็นแหวนคิเนาะ เพราะว่ามีเลียผมยังเวลแค่54นะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์เฉพาะของมีเลียนะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้แก่ตนเอง 12% นะครับจำเป็นมากๆนะครับ ที่จะต้องทำ แผนนะครับ ผมใช้เป็นปืนใหญ่นะครับผมแล้วก็ สัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นโยลังนะครับ เนื่องจากโยลังเนี่ยจะมีสร้างความเสียหายเพิ่มเติมไม่สมป้องกัน 400% นะครับ ถ้าเรากดใช้ skill เนาะ แล้วก็อัพโยลังเป็นเวล 8 นะครับ cooldown อันเนี้ยจะเหลือแค่110 วินะครับ แต่ถ้า ใครยังไม่ถึงเวล 8 ก็ไม่เป็นไรนะครับผมลองแล้วมันยังมีพอมีเวลาเหลืออยู่นะครับ ถ้าคุณ damage พอๆกับผมนะ ประมาณนี้นะครับ คือ จากที่ลองใช้มาทุกตัวเนี่ยโยลังเนี่ยแหละตีเข้าที่สุดแล้วนะครับ ตัวอื่นตีไม่เข้าเนาะผมก็ stat พวกนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้มันมีควบคุมความสามารถอ่อนกำลัง ก็มันก็อยู่ใน field PVP นะครับ มันไม่น่าเกี่ยวอ่ะ ก็อันนี้มันมีอะไรโจมตี 10 ครั้ง ต้านทานผลที่เป็นโทษ อันนี้อาจจะช่วยก็ได้นะครับผมแต่ว่า หลักๆแล้วผมมองที่ skill active 2มากกว่านะครับ อันนี้มันมีสร้างความเสียหายไง แต่ว่าตัวอื่นเนี่ย พอใช้แล้วมันตีไม่ค่อยเข้านะครับ ปกติเนี่ย ถ้าใช้เคล แล้วพอแบบตีไม่ค่อยเข้าก็จะเปลี่ยนเป็นเดลโลเนาะอันนี้คือเคลก็ตีไม่ค่อยเข้า เดลโลก็ตีไม่ค่อยเข้านะครับ ผมก็เลยใช้โยลังนะครับ โยลังนี่คือ ตีเข้าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คืออัญมณีนะครับ ผม รอบนี้ผมจำเป็นที่จะต้องจัดอัญมณีด้วยนะครับ แน่นอนมาดูที่ตัวพี่สายไกลก่อนนะครับสองอันเนี้ยสำคัญนะครับผมเพิ่มพลังโจมตี 2% นะครับ ถ้าโจมตีอัศวินประเภทสมดุลครบ 4 ครั้งนะครับผมส่วนอันนี้ก็ ถ้าตีประเภทโจมตีครบ 4 ครั้งเนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีก 2% นะครับ สูงสุดคือ 8 เนาะทับกัน แต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า 2 อันเนี้ย มันจะมีผลทับกันไหมแต่ว่าไม่เป็นไร ถ้ามันผลทับกันก็ช่างมัน เพราะว่า ศัตรูที่เราจะเจอมีทั้งพลังโจมตีมีทั้งสายโจมตีแล้วก็มีทั้งสายสมดุลนะครับ และสายสมดุลมันถึกซะด้วยนะครับผมเลยจำเป็นที่จะต้องใส่ขึ้นมานะครับ ถามว่ามันมีผลไหมมันมีผลนะครับผมเพราะว่าพื้นที่ที่ปรับใช้อันนี้เขาเขียนว่าทุก field นะครับ ทุก field ก็คือ ทั้งหมดเลยเนาะทั้ง PVP ทั้ง Arena ทั้งอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมไปทำแล้วได้มาพอดีเลยนะครับ ก็คือเพชรแห่งเกียรติยศอันน่าหลงไหลนะครับ อันนี้ที่เราเคยรีวิว patch ไปเมื่อประมาณ 2-3 patch ก่อนเนาะ เนี่ยเพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้น 10% นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพให้ส่วนป้องกันอีก 10% เนาะแล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีต่อเนื่องอีก 10% นะครับ ทุก field เหมือนกันนะครับ อันนี้ ส่วนพวกนี้ผมใส่เอา stat เฉยๆนะครับเนี่ยใส่เอา stat พวกพลังโจมตี100ไม่รู้ว่ามันมีผลหรือเปล่าแต่มันไม่น่ามีนะครับ สองอันนี้นะครับ แล้วก็ แน่นอนนะครับเรามีปัญหากับพวกสายโจมตีกับสายสมดุลเนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะหาอัญมณีทุก field นะครับใส่นะครับผมอย่างเช่น ตัวสายป้องกันเนี่ย ผมก็จะเอามาใส่พวก สายสมดุลนะครับ ส่วนอันเนี้ยผมก็จะเน้นสายโจมตีด้วยสมดุลไปด้วยนะครับเน้นอัญมณีที่เป็นทุก field นะแล้วก็เน้นลดพลังป้องกันของศัตรูด้วยนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยลดพลังป้องกัน 30% เนี่ยตา 60% เป็นเวลา 15 วิอย่างเงี้ยอันนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม นี่ผมไม่มีลดพลังป้องกันของสายโจมตีนะถ้ามีผมคงเอามาใส่ไปแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแนะนำว่าให้ลองมาจัดอัญมณีกันด้วยนะครับผมโอเคไปน่าจะได้เริ่มแล้วแหละเนาะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอธิบายมานานเอ้ยเดี๋ยวขอแนะนำ <laughs> ศัตรูที่เราจะเจอก่อนนะครับศัตรูที่เราจะเจอนะครับ3ตัวนะครับผมหลักๆเลยนะครับก็จะมี S เซอินแล้วก็ทากะนะครับ S เทพเจ้านะ คือ S เทพเจ้าเนี่ยเขาจะมี skill ที่บอกว่า สร้างความเสียหาย 6% ของสัดส่วนก็คืออันนี้เลือดไหลเนาะคือถ้าเขาตีทั้งหมดอะตีทั้งหมดนี่คือรวมทั้ง skill ทั้งตีปกติด้วยนะครับ ก็จะมี ป้ายเลือดไหลให้เป้าหมายนะครับในอัตรา 200% นะครับเช่นเดียวกับเซอินด้วยแล้วก็เช่นเดียวกับทากะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องใส่สกอตมานี่ฮะต้านทานเลือดไหล 200% พอดีเลยส่วนอันนี้ก็ เลือดไหลขจัดไม่ได้อีก 200% นะครับแต่ว่า S สมดุลเนี่ยเขาจะมี skill หนึ่งนะครับผมก็คือ skill ดาบสวรรค์ต้องสาปนะครับดาบสวรรค์ต้องสาปเนี่ย จะ มอบนะครับผมมอบลดต้านทานเลือดไหล 300% ให้แก่พันธมิตรทั้งหมดนะครับ ยกเว้นตนเอง มันไม่ได้มอบให้ทีมมันนะครับผมแต่มันมอบให้ทีมเรานะ แล้วก็ มอบให้ศัตรู2คนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับผม ก็คือแน่นอนมันจะมอบให้ยอนฮีกับ มีเลียของผมนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับผม ก็คือไอ้พวกนี้มันเป็นตัวตีใกล้หมด เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ให้ยอนฮีกับมีเลียเนี่ย แยกกลุ่มออกไปจากสกอตแล้วก็วาเนซ่านะครับ หลักๆเลยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือที่มันป่วนๆหน่อยก็คือ ตัว S ของสมดุลเนี่ย มันจะมี ไอ้ดึงตัวนะครับ ที่เป็น skill ที่แบบวาดดาบแล้วก็ดึงไปรวมกันอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือต้องระวังนะครับผมแต่ว่า ผมมีเทคนิคในการเล่นอยู่นะครับ ส่วนพวกเซอิน กับทากะ skill อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่แบบว่า เอามา buff เฉยๆเนาะซึ่ง เอามา buff เอามาตีเฉยๆซึ่งอันนี้มันไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว เพราะว่า เรามีวาเนซ่าเนี่ยเราจะมีเกาะตลอด เราก็จะเรื่อง damage เราก็จะไม่มีผลอะไรมากมายนะครับ มีผลแค่เราต้องทำ damage ใส่มันให้ทันแค่นั้นแหละนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวไปดูใน phase ต่อไปดีกว่านะครับ ไปดูในสนามจริงเลยแล้วกันนะ โอเคไป โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะเริ่มแรกนะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า skill อมตะของสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันกันดึงตัวของ S หรือเปล่านะครับ คือถ้ามันกันดึงตัวของ S เนี่ยแนะนำว่าให้กดไปเลยนะครับผมแล้วก็จัด position เราต้องรีบจัด position ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ เพราะว่าทุกวินาทีมีค่านะครับสำหรับ ชั้นนี้สำหรับผมด้วยนะสำหรับคนที่ damage น้อยๆนะครับ ทุกวินาทีมีค่าจริงๆนะครับ มาถึงก็แน่นอนนะครับ เราไม่ต้องคุมอะไรมากมายนะครับ เราคุมสกอตเลย ปุ๊บเนี่ยมันจะเดี๋ยวมันจะพุ่งมานะครับเนี่ยพุ่งมันพุ่งมาแล้วเนาะคือมันรวมมันจะดึงขามันจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรากดสัตว์เลี้ยงไว้ผมว่ามันน่าจะกันได้ นี่ผมเดินมาให้ถึงสุดๆเลยนะครับปั๊บ หลังจากนั้น ผมจะสลับตัวมาพอเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมจะสลับตัวมาที่วาเนซ่านะครับ แล้วเอาวาเนซ่าเนี่ยไปยืนคู่กันกับสกอตเลยนะครับ ส่วน 2 ตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นนะครับผมเราปล่อยได้เลยนะครับ พอวาเนซ่ามายืนคู่กับสกอตปุ๊บ ให้คุณกด buff สัตว์เลี้ยงนะครับผมเพื่อเริ่มทำ damage ได้เลยนะครับ ปั๊บเรียบร้อย อันนี้ผมเริ่มกด buff สัตว์เลี้ยงแล้วนะครับผมอ่ะแล้วทีนี้เราจะจัด position ยังไงนะครับ อันเนี้ยจะมองยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ปิดเอฟเฟกต์เนาะเดี๋ยวหลังๆผมจะปิดเอฟเฟกต์แรกๆผมยังไม่ได้ปิดนะครับ แต่ผมจะแนะนำก่อนก็คือ ให้คุณสังเกตนะครับผมว่า S เทพเนี่ย ไม่ใช่ S เทพดิให้คุณสังเกตว่า S ไอสมดุลเนี่ย S ตัวแรกเนี่ย S ที่2เนี่ยเขาเรียกว่าไงวะ S สายสมดุลแล้วกัน อยู่ตรงไหนนะครับ ให้คุณเอาสกอตกับวาเนซ่านะครับผมไปยืน ให้ ไอ S ม่วงเนี่ยมันหันหลังให้ตัว damage เรานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพอมันใช้ skill ดาบลากไปปุ๊บเนี่ย มันจะไปรวมกันแล้วเราจะติดเลือดไหล แล้วไอ้พวกนี้มันจะฮิวเลือดได้นะครับผมอันเนี้ยผมก็จะมาที่สกอตนะครับ เนี่ยเห็นไหม เอาวาเนซ่าเอาสกอตมายืนนะครับ ยืนตำแหน่งนี้เลยนะครับ ให้มันอยู่ซ้ายบนตลอดอ่ะให้มันอยู่ซ้ายบนของ S ตลอดนะครับ S แดงบวกเนี่ย อันเนี้ยแล้วเราก็ตีเลยนะครับ การตีนะครับผมก็มีอีกเหมือนกันก็คือ ตัวไหนที่เลือดลดช้าที่สุดแนะนำให้ไปตีตัวนั้นนะครับผมคือตัวไหนที่เลือดมัน ตัวไหนที่ดูมันถึกสุดอะแนะนำให้ไปตีตัวนั้นนะครับแต่จะมีตัวหนึ่งที่จะเป็นข้อยกเว้นนะครับผมนั่นก็คือ พี่เอสม่วงเราอีกนั่นแหละนะครับ S ม่วงเนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปตีนะครับผมถ้าไอ้พวกนี้ยังไม่อยู่ใกล้กำแพงนะครับเดี๋ยวมันจะพุ่งไป ตามกำแพงเรื่อยๆจนมันถึงแบบ ถึงจุดที่มันแทบจะ รวมดาบไม่ได้แล้วอ่ะอันนั้นอ่ะค่อยมาตี S นะครับผม นอกนั้นตีได้หมดเลยนะครับไอ้พวกสายโจมตีเนี่ยตีได้หมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็เลือกตี S เทพเจ้าไปนะครับ เดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวมันจะวาดดาบพุ่งไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวจุดม่วงๆข้างล่างมันจะหายไป มันจะพุ่งอยู่ข้างบนนะครับผม เนี่ยตีไปได้เลยนะครับค่อยๆตีไปนะครับ คุณดู damage เทียบไปด้วยก็ได้นะครับผมถ้าทำ damage ได้แบบ ถ้าช้ากว่านี้ลำบากนะครับเนี่ยเห็นไหม S มันพุ่งไปแล้วนะครับหลังจากที่ S พุ่งไปนะครับผมเราก็เดิน นะครับนี่เดินสกอตนะครับแล้วก็เดินวาเนซ่านะครับ ให้อยู่ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากนี้ผมเริ่มเดี๋ยวใกล้เริ่มตี S ได้แล้วเพราะว่าใกล้ชิดกำแพงแล้วนะครับพยายามพาเข้ามุมนะ พยายามพาเข้ามุม เนี่ยยังตีไม่ได้ยังตีไม่ได้เดี๋ยวรอมันพุ่งไปก่อนนะครับ มันจะพุ่งอีกรอบหนึ่งนะ นี่ พุ่งไปแล้วนะครับเห็นไหมพุ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็เนี่ยอันเนี้ยหลังติดกำแพงแล้วนะครับสบายแล้วนะครับตอนนี้ก็ คุณจะตีตัวไหนก็ตีได้เลยนะครับแต่ พยายามนะครับยังไงก็พยายามอย่าให้ คือยังไงก็ให้ S เนี่ยมันหันหลังให้ตัวตีไกลไว้นะครับผมเวลามันรวบมันจะรวบไปทางอื่นเนาะอย่าให้เป็นรวบชนกันอ่ะอันนี้ผมปิดเอฟเฟกต์แล้วนะครับ ดูได้เลยนะครับว่าตัวไหนเลือดน้อย เลือดเหลือเยอะสุดก็เลือกตีตัวนั้นนะครับผม คือ ไม่แนะนำให้ตีตัวใดตัวหนึ่งตายก่อนนะเพราะว่ามันเสียเวลานะครับเราใช้ skill หมู่อยู่แล้วเราก็ balance เลือดให้ดีดีกว่าพอสัตว์เลี้ยงมากด buff สัตว์เลี้ยงเลยนะครับหลังจากกด buff สัตว์เลี้ยงนี่แหละของจริงนะครับผม damage เราจะแรงมากๆนะครับ นี่ชิวๆแล้วมัดรวมเป็นก้อนนะไอ้สองตัวนี้มันจะอยู่ยังไงก็อยู่ไปนะครับผม อย่าให้มันโดนอะไรก็พอนะ มันยิงไกลอยู่แล้วนะครับสบายๆ ถ้าเข้าใจก็จะประมาณนี้นะครับไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่ามัน mechanic มันจะเราต้องเล่นนิดนึงนะครับ นี่ ตอนนี้พวกทากะอะไรเงี้ยจะตายไหม เนี่ย S ระหว่าง S ธรรมดากับ S เทพเนี่ยสมมุติถ้า S เทพมันเหลือเลือดเยอะกว่าก็ย้ายไปตี S เทพก็ได้นะครับ ตัวไหนเลือดเยอะกว่าก็ไปตีตัวนั้นนะครับผม เดี๋ยวมันก็ค่อยๆตายกันไปเองนะครับ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกลัว30วินะ30วิชั้นนี้ไม่หิวนะครับ จบไปนะครับผมสำหรับชั้นที่22นะครับโอ้โหไม่ได้ทำนานนะ คิดถึง Seven Knights จังเลยนะครับผม <laughs> โอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะบอกเลยนะครับผมว่าผมทุ่มเททุกอย่างให้ ไอ้ขั้น22เนี่ยไอ้ชั้น22เนี่ยหมดแล้วนะครับ ผมไม่เหลือรูบี้ในการเปิด ตัวใหม่เลยนะครับผม ผมเหลืออยู่แค่นี้ คือตัวนี้ผม เนี่ยเหลือแค่นี้มันเปิดไม่พอนะครับผมไปทุ่มเทให้กับ ไอ้ขั้นที่22เพื่อทำไกด์มาลงนะครับผมโอ้สุดยอดจริงๆนะฮะ พวก dungeon พัฒนานะครับ ตั๋วเต๋ออะไรนี่หมดเลยนะครับไม่เหลืออะไรเลยนะครับทั้งตั๋ว EXP ตั๋วทองนะครับผม ที่เห็นว่ามีเงินเนี่ย ประมาณสัก 300M นี่คือผมเอาตั๋วทองไปถลุงมาหมดแล้วนะครับ ไม่งั้นนี่คือโหไม่มีใช้เลยนะครับผม สูญสิ้นแทบจะทุกอย่างนะครับเพื่ออัพของมาตีชั้น22นี่แหละนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมว่าน่าจะมีหลายคนแหละที่ติดอยู่นะครับผมหรือไม่ก็อาจจะผ่านแบบชิวๆนะครับสำหรับใครที่มี damage เยอะๆนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปไหนเหมือนกันนะครับ แล้วก็หอคอยนะครับก็ขอติดไว้ก่อนนะครับผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับยังไม่มีเวลามานั่งเล่นนะ เดี๋ยวจะรีบมานั่งเล่นให้นะครับผมแต่ผมว่า หลายๆท่านน่าจะผ่านแล้วแหละนะโอเคยังไงก็ ไปแล้วแค่นี้แหละนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ